มีใครรักแพนด้าบ้าง มีใครที่เห็นเวลาแพนด้าน่ารักน่ารักเนี่ย แล้วมันอ่อนระกรวยที่สุดเลย วันนี้ฮะ เราอยู่ที่เมืองเฉิงตูประเทศจีน เป็นแหล่งที่บอกว่าดูแลเพาะพันธุ์อนุรักษ์ค้นคว้าแพนด้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ วันนี้จะมาดูว่าแพนด้าตัวจริงเนี่ยมันน่ารักหรือเปล่า ทำไมคนถึงทั่วโลกต่างหลงรักแพนด้า และคนทั่วโลกต่างเดินทางมาที่นี่ครับเพื่อพบกับแพนด้าตัวจริงที่กินนอนอึและก็กินใบไผ่ มากันแบบนี้ Tourist center ทัวร์จีนก็มา มากันเป็นบัส ว่าอาณาจักรแพนด้าเลยละกัน เดินมานี่ตายสถานเดียว ก็ใหญ่เบอร์นี้นะ เริ่มตรงนี้ จบที่ตรงนี้ ป่าไผ่ไปกับแพนด้า เป็นอย่างนี้หลายสิบกิโล นี่แพนด้าแดง น้องแพนด้าแดง นี่ไง นี่ไง ออกมาโชว์ตัว ตัวนี้หล่อ เขาเรียกว่า Red Panda นะจ๊ะ คนก็จะมุงกันแบบนี้ นี่มาโผล่โชว์ตัวเลย อยากจะบอกว่าหมีแพนด้าเนี่ย ถือว่าเป็น SoftPower และทูตสัมพันธไมตรีที่สำเร็จที่สุดของจีนในรอบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะครับหมีแพนด้าอย่างนั้นนะ เวลาส่งไปประเทศต่างๆเนี่ยส่งเป็นคู่ๆ ค่าที่จะดูแลเนี่ยปีหนึ่งโอ้โห หลายบาท และค่าเอาไปฝากเนี่ย ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาทต่อคู่เลยนะครับ และสำคัญที่สุดเลย ลูกของแพนด้าที่เกิดที่ไหนในโลกนี้นะครับ จะมีสัญชาติจีน และต้องถูกส่งกลับมาเติบโตที่เมืองจีนแบบนี้นะครับ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ หาทางออกไม่เจอ